เห็นชัดเจน ดาวอังคารมีรอยสิ่งมีชีวิตโบราณที่ชัดเจนที่สุดเคยพบมา นาซาเผยการค้นพบ จุดลายเสือดาว บนก้อนหิน Cheyava Falls ในปล่องภูเขาไฟ Jezero บนดาวอังคาร ซึ่งเป็นร่องรอยสิ่งมีชีวิตโบราณที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยพบมาทีมนักวิทย์เชื่อว่าจุดลายเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณชีวิตโบราณที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยพบ และมีความเป็นไปได้ที่จุลินทรีย์เคยอาศัยอยู่ในทะเลสาบโบราณเมื่อกว่า 3,500 ล้านปีก่อน แต่เมื่อมองลงมาในความลึกของเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างอยู่ ด้วยดัฟฟีผู้บริหารนาซากล่าวว่าการค้นพบนี้เป็นร่องรอยชีวิตโบราณที่ชัดเจนที่สุดที่เคยพบมาแต่มีนักวิทย์อีกหลายคนเชื่อว่าจุดลายเหล่านี้อาจเกิดจากกระบวนการทางธรณีเคมีที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิต หิน Cheyava Falls ตั้งอยู่ในพื้นที่ไบรท์แองเจิลบริเวณหุบเขาแม่น้ำเนเรฮูเวลิสซึ่งเคยเป็นทางน้ำไหลลงสู่ทะเลสาบในปล่อง Jezero Crater ยาน Perseverance ลงจอดในพื้นที่นี้เพื่อสำรวจร่องรอยน้ำในอดีตการค้นพบนี้เป็นผลจากความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรกว่า 1,000 คนที่ใช้เครื่องมือ SHERLOC และ PIXL เพื่อตรวจพบสารอินทรีย์และเหล็กในหิน นักวิทย์เชื่อว่าจุดลายเสือดาวอาจเกิดจากปฏิกิริยาเคมีที่เปลี่ยนสีหินจากแดงเป็นขาว โดยปล่อยธาตุเหล็กและฟอสเฟตซึ่งอาจเป็นแหล่งพลังงานสำหรับจุลินทรีย์แร่ธาตุเหล่านี้มักพบในสภาพแวดล้อมน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำซึ่งคล้ายกับสภาพที่จุลินทรีย์บนโลกใช้ในการดำรงชีวิต ดร.ไมเคิลไทกล่าวว่าการค้นพบนี้ยังไม่สามารถยืนยันว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนเหล็กโบราณหรือไม่เนื่องจากต้องการวิเคราะห์ตัวอย่างในห้องปฏิบัติการบนโลกเพื่อยืนยันอีกครั้งซึ่งเป็นข้อจำกัดในการนำตัวอย่างกลับมาเพื่อศึกษา ลินเซเฮหวังว่าตัวอย่างหินจะถูกนำกลับมาศึกษาเพื่อยืนยันว่าจุดลายเสือดาวเกิดจากกระบวนการทางชีวภาพหรือไม่ดัฟฟีก็ยอมรับว่าการนำตัวอย่างกลับมาเผชิญข้อจำกัดด้านงบประมาณแต่นาซากำลังพิจารณาวิธีและเทคโนโลยีเพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จสแต็กมอร์แกนกล่าวว่าการวิเคราะห์บริบททางธรณีวิทยายังดำเนินต่อไป และคาดว่าจะมีรายงานเพิ่มเติมในอีก1 ปีข้างหน้าการค้นพบนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการตอบคำถามว่า มนุษย์อยู่อย่างโดดเดี่ยว ในจักรวาลหรือไม่ คำถามนี้ยังคงอยู่ในความสงสัยและความรอคอยของนักวิทย์และคนรุ่นใหม่ทั่วโลกคุณคิดยังไงกับการค้นพบนี้คุณเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตบนเหล็กโบราณหรือไม่มีความเป็นไปได้อย่างไรมองลงมาในความลึกของเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างอยู่ด้วยคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอยากแบ่งปันหรือไม่